เมื่อทุกคนรู้ว่าการเมืองไทยมัน เป็นการเมืองที่ หลงทางนะฮะ หลงทางแล้วก็เขียนแบบผิดหลัก จึงทำให้ เราเดินวนเดินวนอยู่ในกฎระเบียบที่เราเขียนนี่แหละครับ อย่างผิดหลัก ขยายความผิด ให้มันเป็นกฎเป็นเงื่อนไขเป็นระเบียบ เป็นมาตราต่างๆที่ เราเอามาใช้แล้วมัน ทำให้ เสียเวลาทำเรื่อง ไม่เป็นสาระกลายเป็นวาระแห่งชาติ อย่างที่เราเห็น จนเบื่อแสนเบื่อกับ การเล่นการเมืองของประเทศไทยกันนะ เมื่อเราเห็นสภาพการเมืองประเทศไทยแบบนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้อง กำหนด กำหนด สิ้นสุด จบยุค จบการใช้บริการหรืออาศัยนะ เปลี่ยนเป็นมา ทำ เรามาทำนะปกติเรา เราได้แต่นั่งดูเขาเล่น เราได้แต่นั่งดูเขาเล่นการเมืองกันนะ ซึ่งโดยพรรคต่างๆมาเล่นการเมือง แล้วเป็นการเมืองน้ำเน่าของประเทศไทย นะและเน่ามาถึงเก้าสิบปี นะเพราะฉะนั้นมันต้องถึงจุดจุดหนึ่งที่มันจะต้อง บอกเลิกลานั่นเองนะก็เนี่ยมาถึงจุดนี้ละ นะมาถึงจุดที่ ยุครอสิบ จะต้องติดตั้งของใหม่ตามชื่อยุคสมัยนะทีนี้ ทำไมไม่ติดตั้งตั้งแต่รอสิบของราชปีแรกเลยล่ะ เราก็อย่าเถนตรงเถนตรงเห็นตามตัวเลขไงพอเห็นตัวเลขปุ๊บ พอของราชปุ๊บเป็นปั๊บเจริญปุ๊บทันทีเลย ไอ้อย่างนี้มันไปเป็นการ์ตูนไปนะ <laughs> ไปเป็นการ์ตูนไปในโลกความจริง เนื่องจากอิทธิพลในยุครเก้ายังมีอยู่ไงซึ่งเป็นยุคถิ่นกาขาว ถิ่นเลยนะเป็นถิ่นกาขาวกว่าเขาจะหมดจากถิ่นของเขาเนี่ยต้องรอให้หมดอิทธิพลหมดฤทธิ์หมดเดชในยุค ที่สืบเนื่องมาจากรเก้า นะ เพราะฉะนั้น รัฐประหารแล้วก็ทหารดูแลอยู่แล้วรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็เกิดมาในยุครเก้าก็ต้องรอให้มันค่อยๆ slow down ค่อยๆหมดฤทธิ์หมดเดชจนกระทั่งตู่หมด หมดวาระแล้วก็ต้องจัดเลือกตั้งพอจัดเลือกตั้งแล้วตอนนี้ มันก็ยังหมดฤทธิ์หมดเดชไปแล้วของคสช ทำให้เหลือแต่ฤทธิ์เดชที่เป็นติ่งก็คือสวยังมีอยู่นะก็เลยทำให้ติดยึกติดยักอยู่เนี่ยนะ ทีนี้มันก็ยังไม่มีใครเป็นรัฐบาลไงไอ้ช่วงยังไม่มีใครเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็มาตรงกับยุครสิบที่จะต้องขึ้นแล้วล่ะถึงวาระต้องขึ้นแล้ว นะ มันเป็นจังหวะที่ต้องขึ้นเพราะว่ามีผู้มาประกาศ มีผู้มาประกาศนะ ประกาศมาตรฐานใหม่ที่จะต้องติดตั้งของใหม่ไงในยุครสิบชื่อยุคสกาวิไล เป็นยุคที่ต้องติดตั้งของใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุสกาวิไลแล้วของใหม่นี่ติดตั้งไปสิบปี จึงจะเป็นยุคศรีวิไลที่แท้จริง แล้วประชาชนก็จะกลายเป็นชาววิไลนั่นเองเพราะนั้นใจเย็นรออีกสิบปี ไม่ได้นานหรอกครับในระดับชาติสิบปีเราก็จะประเทศไทยจะเป็นยุคศรีวิไล ศรีวิไลนี่คือเจริญแล้วก็วางรากฐานส่งหนุนไปยังรอสิบเอ็ดซึ่งจะเป็นจะต้องเป็นยุคไทยมหารัฐประเทศไทยเป็นรัฐใหญ่ ก็รอสิบสองจักรพรรดิราช ยิ่งใหญ่ไปใหญ่เลย นะมีชาติสมาชิกอยู่ทั่วโลกแล้วประเทศไทยเป็น เหมือนอังกฤษอ่ะ พระอาทิตย์ไม่ตกดินเหมือนกันเราก็จะมีพระอาทิตย์ไม่ตกดินที่ เป็นสมาชิกของประเทศไทยอยู่ทั่วโลกนั่นคือยุคจักรพรรดิราชแต่ต้องวางรากฐานตั้งแต่ยุครสิบ เพราะเป็นยุคที่ต้องทิ้งของเก่าหมดไง ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเพราะประเทศไทยปัจจุบันนี้ก็คือ ซากเดนของ คณะราษฎรนั่นเองที่สืบต่อกันมา จนมาถึงปัจจุบันเนี้ย ซึ่งเราดูการเมืองแล้วเราก็เบื่อแสนเบื่อกัน นะเมื่อเบื่อแล้วก็ต้องทิ้งเลยครับจะเก็บไว้ทำไมฮะใช่ไหมฮะเมื่อเบื่อแล้วเอือมละอาแล้ว ไม่อยากใช้บริการแล้วก็ทิ้งแค่นั้นเอง ทิ้งเพราะมันตรงกับยุครอสิบที่ต้องทิ้งของเก่าหมด ก็คือไทยปัจจุบันเนี่ยทิ้งไปแล้วก็จึงจะเกิดประเทศไทยตัวจริง เพราะเราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นประเทศไทยตัวปลอมนะครับ เหตุที่ปลอมก็เพราะว่าเราใช้ประชาธิปไตยปลอมนั่นเองซึ่งคณะราษฎรสร้างขึ้นมา แต่ถ้าปล่อยให้เราเจ็ดทำ เราจะได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงและมีรัฐธรรมนูญฉบับเดียว คณะราษฎรมี คณะราษฎรสืบต่อกันมาล่ากันมาถึงยี่สิบฉบับมันเป็นสายเผด็จการไง รัฐธรรมนูญมีสองสาย สายเผด็จการกับสายประชาธิปไตย รอเจ็ดเขาสร้างแบบสายประชาธิปไตยฮะแต่ถูกรอเจ็ดไอ้ถูกถูกคณะราษฎรมา ชิงตัดหน้า แล้วรอเจ็ดก็ บอกไม่ถูกนะให้แก้ไขเป็นแบบประชาธิปไตยนะมันไม่แก้กันคณะราษฎรมันก็ใช้ของมันนั่นแหละครับเมื่อใช้มามันก็สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันเนี่ย แล้วรอเจ็ดก็บอกบ้านเมืองจะเป็นอย่างนี้นะก็เป็นอย่างที่เป็นนี่แหละมาถึงเก้าสิบปี ก็สรุปแล้วก็คือเราเป็นประเทศไทยตัวปลอม โดยคนไทยไม่รู้ตัวนะว่าถูกทำให้เป็นประเทศตัวปลอมก็ไม่รู้ถูกหลอกอยู่นั่นนะถูกหลอกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย จนป่านนี้ทุกคนคิดว่ารู้แล้วล่ะ แต่ถ้าพูดเมื่อสมัยสักอย่างพวกอาจารย์ผมพูดพวกอาจารย์ผมพูดสมัยเมื่อห้าสิบปีเงี้ย ห้าสิบปีสี่สิบปีที่แล้วเป็นไงก็ไม่มีใครฟังไม่มีใครเชื่อ อ่าแต่มันถูกถล่ม หรือไปเมื่อสัก สิบปีก็ได้ก็ผมก็ถูกถล่มอยู่ดี จนกระทั่งท่านเห็นกับตาแล้วรู้แล้วว่าเออไม่ใช่ประชาธิปไตยประเทศนี้ พูดไปอย่างนั้นนะพูดประชาธิปไตยมันไม่ใช่ทุกคนรู้แล้วนะนั่นแหละเขาเรียกประเทศไทยตัวปลอมเพราะมันใช้ประชาธิปไตยปลอมเออ ประเทศไทยที่แท้จริงต้องเป็นประชาธิปไตยตัวจริงที่รอเจ็ดเขาทำนั่นแหละเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้อง แต่พอมาถึงยุคนี้เราผมพัฒนาแล้วให้เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงเลย สูงไปเป็นต้นแบบโลกในยุค เอ ไอ เราจะเป็นชาติที่มีมาตรฐานชาติชั้นสูงเลย เป็นแบบ ประชาธิปไตยชั้นสูงอะ มีชื่อว่าสี่อภิรักษ์ไทย ประเทศไทยจะมีมาตรฐานใหม่สี่อภิรักษ์ไทยประกาศต่อเวทีโลกดังนั้นต่อไปนี้ ประชาชนชาวไทยจะมาทำการเมืองระดับโลกแล้ว ไม่มานั่งดูเขาเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยที่เล่นกันมาถึงเก้าสิบปี ประชาชนยกเลิกไม่ใช้ละไม่นั่งดูแล้วไอ้พวกเล่นการเมืองกันที่โชว์ให้ดูพรรคต่างๆเงี้ย นะแล้วก็เต้นไปตามรัฐธรรมนูญนะทุกวันนี้เรานั่งดูเขาเต้นไปตามรัฐธรรมนูญนะ นั่งดูพรรคต่างๆเล่นการเมืองน้ำเน่าไปตามรัฐธรรมนูญลิขิตแล้วเต้นไปตามรัฐธรรมนูญนะ ซึ่งไม่เกี่ยวประชาชนเลยไม่ได้เกี่ยวประชาชนเลย ประชาชนทำที่เป็นเลือกตั้งแล้วก็จบแล้ว แล้วเรื่องไม่เกี่ยวประชาชนเป็นเรื่องของพวก พวกที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญลิขิตอ่ะไม่เกี่ยวประชาชนเลยประชาชนก็ได้แต่นั่งดูทำอะไรไม่ได้ แต่คราวนี้ ผมในฐานะเป็นผู้บรรลุบรรลุการใช้อำนาจ อธิปไตยนะของประชาชนอะ แต่ประชาชนใช้ไม่เป็นไงแต่ผมบรรลุรู้วิธีใช้คำว่าบรรลุหมายรู้วิธีที่จะบอกให้ประชาชนเนี่ยไปใช้อำนาจอธิปไตยที่ตัวเองมี เป็นอำนาจสูงสุดเป็นอำนาจสามดุลแต่ประชาชนใช้ไม่เป็น ไม่รู้จะใช้ไงไม่มีช่องทางไม่รู้ช่องทางอยู่ตรงไหนใช้ยังไงทำไงไม่เป็นพูดงานไม่เป็นไม่รู้เรื่อง ผมจึงมาประกาศ เป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชน แล้วก็ให้มาตรฐาน กับประชาชนก็คือ ชีวิตหลักไทยนะเป็นมาตรฐาน นะ แต่ยังขาดผู้ลงมือปฏิบัติก็คือประชาชนนั่นเอง เมื่อมีประชาชนปฏิบัติก็จะครบองค์ประกอบสามประการก็คือ หนึ่ง ผู้รู้ มาประกาศสองผู้ให้หลัก มาตรฐานสาม ผู้ ประกาศตัวประกาศตนเป็นโสดาบันธิปไตยนั่นหมายว่าตื่นมาเป็นโสดาบันธิปไตย โสดาบันธิปไตยก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศด้วยตัวเองเพราะนั้น มันจะเข้าสู่ยุคประชาชนปกครองประเทศเองไม่มีรัฐบาลอีกอีกต่อไปไม่มีการเลือกตั้งเลือกตั้งละกลายเป็นประชาชน ปกครองประเทศเองอันนี้แหละคือคนไทยตัวจริงอันนี้แหละทำให้เราหลุดออกจากประเทศไทยตัวปลอม แล้วประเทศไทยตัวจริงก็จะได้เกิดตอนนี้ประเทศประเทศไทยตัวจริงสลบอยู่นะครับ สลบอยู่ตั้งแต่ยุครเจ็ดถูกคณะราษฎรมา มาล้มแล้วก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วเอารัฐธรรมนูญลิขิตมาตลอดเป็นรัฐธรรมนูญสายเผด็จการลิขิตมาตลอด ส่วนรัฐธรรมนูญที่เป็นแบบประชาธิปไตยล่ะ สลบอยู่ สลบอยู่นะฮะ แล้วผมมาต่อยอดมาต่อยอดจากของรเจ็ดอะ มาพัฒนาปรับปรุงให้เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงเลย เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงเลยนะฮะเออ เพราะนั้นเพราะนั้นเมื่อเราไม่ใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญสายเผด็จการของคณะราษฎรเราไม่ใช้ เราก็จะใช้รัฐธรรมนูญ เราจะใช้ ไม่เรียกรัฐธรรมนูญ แต่จะเรียกเป็นมาตรฐาน เป็นมาตรฐานเพราะมันใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญนะเป็นมาตรฐานชาติที่มีรูปแบบการปกครองใหม่ นะที่ต้องตราออกมา ตอนแรกยังไม่เป็นรัฐธรรมนูญแต่จะตรามาเป็นพระราชกฤษฎีกาประกาศใช้ก่อนประกาศใช้มาตรฐานชาติชั้นสูงสี่พิลักษ์ไทยเนี่ย ประกาศต่อ เวทีโลกเลยว่าประเทศไทยจะใช้มาตรฐานนี้ นะแทนรัฐธรรมนูญปีหกสิบเพื่ออัปเดตยกระดับประชาชนและประเทศชาติขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะอันนี้คือเราจะยกระดับประเทศเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์และจะไปถือดุลที่สามของโลก ซึ่งดุลที่หนึ่งอเมริกานาโต้ดุลที่สองจีนรัสเซียดุลที่สามคือประเทศไทยกับชาติสมาชิก อันเนี้ยแต่ก่อนจะไปเป็นไปเป็นดุลที่สามถือดุลที่สามของโลกได้เราจะต้อง สลัดทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้ก่อนเพราะมันเป็นประเทศไทยตัวปลอมนะสลัดทิ้งรัฐธรรมนูญปีหกสิบก่อน นะด้วยการดูคลิปวิดีโอของแอดธิปไตย ก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยก็จะกลายเป็น ประเทศก็จะมีรัตนตรัยที่สามเกิดขึ้นเนี่ยเพราะตอนนี้รัตนตรัยที่สองมีแล้วก็คือผู้ประกาศกับผู้ให้หลักการ หลักการก็คือมาตรฐานชั้นสูงแล้วมีสองอันละขาดแต่ผู้ลงมือปฏิบัติ ก็คือผู้ที่จะเป็นโสดาบันธิปไตยจะมาปกครองประเทศเอง เพราะฉะนั้นงานผมเป็นงานที่ หลังวันหลังวันอาสาฬหบูชาเนี่ย การปกครองประเทศไทยจะต้องมีรัตนตรัยที่สามเกิดขึ้นก็คือโสดาบันธิปไตยนะทีนี้จะเกิดได้อย่างไรจะหาพบรัตนตรัยที่สามเลย หาหาได้หาไม่ได้ไม่ยากเพราะอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านท่านท่านหาเจอแน่นอนในบ้าน อยู่ตามห้องต่างๆ <laughs> ก็คือทุกๆคนนั่นแหละดูคลิปวิดีโอของผมแล้วก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย ท่านก็จะเจอเพียงแต่ต้องให้ทุกคนได้ดู ทีนี้การจะได้ดูเกิดปรับระดับอัปเกรดยกระดับคนในบ้าน นะเป็นโสดาบันธิปไตยก็โดยการ สั่งซื้อธง ธงมาตรฐานชาติชั้นสูงสี่พิหลัก ท่านสั่งซื้อธงก็จะได้ memory ไปดูกันในบ้าน เสียบมือถือนั่งดูกัน หรือจะเป็น โค้ดก็ได้เข้าดูใน แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีเสื้อหมวกอะไรเงี้ยนะประกอบไปนะฮะ เพื่อให้ท่านได้ ตัวบ้านติดตัวที่บ้านเนี่ยติดติดเพื่อบอกให้รู้ว่าอ๋อบ้านนี้กำลังอัปเดตคนในบ้านเป็นโสดาบันธิปไตยเพื่อจะปกครองประเทศเอง นะและเป็นการทำการเมืองระดับโลกนะ อย่างเงี้ยนะส่วน เสื้อหมวกก็ซื้อไปติดได้สัญลักษณ์นะอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าบ้านต้องติดเพราะว่านี่คือ บ้านเป็นพรรค ชนิดหนึ่งเป็นพรรคโดยธรรมชาติเป็นพรรคที่มีหน้าที่ไปพาประชาชนไปเอาอำนาจรัฐ คือตัวเองมีอยู่แล้วไง แต่ว่าไม่ไม่ได้ปกครองรัฐแต่พรรคนี่มันจะพาท่าน ไปปกครองประเทศ ต้องมีตัวองค์กรนี่คือตัวรัฐไอ้ตัวพรรค ของประชาชนก็คือพรรคสมุดทะเบียนบ้านนั่นเองเพราะทุกคนมีชื่ออยู่ในสมุดทะเบียนบ้านเนี่ย เพราะนั้นสมุดทะเบียนบ้านก็เลยกลายเป็นพรรคไปโดยปริยายโดยอัตโนมัติ นะ มันเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วตัวบ้านกลายเป็นเป็นสาขาย่อยของพรรคไปโดยอัตโนมัติเหมือนกัน ทั้งประชาชนและตัวบ้านอ่ะ กลายเป็น ตัวคนกลายเป็นสมาชิกพรรคโดยอัตโนมัติ ตัวบ้านกลายเป็นสาขาย่อยของพรรคสมุดทะเบียนบ้านไปโดยอัตโนมัติ แล้วสมุดทะเบียนบ้านกลายเป็นพรรคก็เพราะมีผู้บรรลุอำนาจอธิปไตยมาประกาศ นะมาประกาศนะฮะ สมุดทะเบียนบ้านมันก็เลยเป็น พรรคการเมืองขึ้นมานะอย่างเงี้ยนะฮะ ถามว่าผมเอาอำนาจอะไรมาประกาศ ก็เอาองค์ความรู้ที่บรรลุการเป็นอำนาจอธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่น เป็นโสดาบันเนี่ยเป็นโสดาบันก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นก็จะรู้ว่าอ้าวอันนี้มันประกาศเป็นพรรคได้เลยเนี่ย แล้วมันก็มี ทะบงทะเบียนอยู่ในทะเบียนราษฎร์เรียบร้อยแล้วแล้วมันก็มีสมาชิกพรรคเรียบร้อยมีสาขาเรียบร้อยองค์ประกอบมันครบแล้วอ่ะ พูดง่ายของมันมีพลังอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่นำมาใช้อ่ะคุณก็นำมาใช้ด้วยสิ ก็บอกว่าไอ้ตัวนี้มันคือพรรคการเมืองแค่นั้นเองอ่ะ บอกเป็นพรรคการเมืองแค่นั้นเองท่านก็ยืนยันมาทีนี้คนที่จะยืนยันก็คือ ตัวคนในบ้านแต่ละแต่ละหลังส่งใบแสดงเจตจำนงมายืนยันจุดยืนตัวเองสามจุด จุดแรกคือยืนยันว่าผมเป็นสมาชิกพรรคของบ้านเลขที่นี้ แล้วก็ เอาไอ้มาตรฐานชาติชั้นสูงสี่ปีหลักเนี่ย ไปดำเนินการนะฮะไปขับเคลื่อนประเทศนะเพราะว่าเมื่อเป็นสมาชิกพรรคก็ต้องใช้นโยบายของพรรคนะครับนโยบายของพรรคก็คือมาตรฐานชาติชั้นสูงอ่ะเออนั่นแหละ มีจุดประสงค์อันนี้จุดยืนที่หนึ่ง จุดยืนที่สองคือสมัครเป็นพลเมืองทองคำวินัยสมัครเป็นพลเมืองทองคำวินัย อยู่ในวินัยสี่สิบปีก็จะได้ทุนสำรองคนละหกล้านยี่สิบล้านแต่ไม่ต้องรอสี่สิบปีแล้วจึงได้เพียงแค่สมัครนี่ก็จะได้ละภายในไม่กี่เดือนก็จะได้ละ จะได้หกล้านบาท แล้วก็จะไปทำดีลตกลงต่างประเทศ ถ้าต่างประเทศ say yes ด้วยท่านจะได้ยี่สิบล้านบาท และเงินหกล้านยี่สิบล้านบาทเป็นเงินที่ประชาชนต้องสร้างนะครับ เป็นเงินของประชาชนที่ต้องสร้าง ให้สร้างขึ้นมาในประเทศไทย อ่ะ คนละหกล้านคนละยี่สิบล้านใช้เวลาสี่สิบปี แต่ไม่ต้องรอสี่สิบปีอ่ะไม่ต้องรอสี่สิบปีเหมือนกัน เพียงแต่บรรลุ ข้อตกลงเป็นพันธกิจของชาติที่ประชาชน สมัครสมัครก็ท่านจะได้ตำแหน่งประมุขเลยมุขฝ่ายปกครองคือผู้ตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิต ลูกหลานก็เป็นต่อไปตลอดชีวิต เหมือนเป็นกษัตริย์น้อยๆส่งต่อลูกหลานไปลูกหลานมีเหลนมีลื้อก็เป็นกันต่อไปอย่างเงี้ย นะฮะแล้วตัวท่านก็ได้ทุนสำรองคนละหกล้านถึงยี่สิบล้านบาทอ่ะอย่างเงี้ยนะฮะ จุดยืนที่สาม จุดยืนที่สามก็คือในเมื่อมีอำนาจอธิปไตย สูงสุดทุกคนมีอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสามดุล เมื่อมีแล้วก็เลย คราวนี้จะใช้ละ เพราะรัฐธรรมนูญก็บอกว่าท่านเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยแต่ท่านไม่ได้ใช้เพราะเขาไม่ให้ท่านใช้เขาไม่มีช่องให้ท่านใช้ด้วย รอเจ็ดก็เขียนไว้เป็นพระราชเลขาเป็น ใบพระราชเลขาเขียนไว้แล้วนะเหมือนใบพินัยกรรม ก็บอกแล้วอำนาจทั้งหมดเป็นของประชาชนยกให้ประชาชนแล้วทุกหมู่กลุ่มคณะต้องฟังประชาชนทั้งนั้น ทีนี้ประชาชนจะทำแล้วเออ ประชาชนจะทำแล้วเนี่ยนะผมมาบอกวิธีทำบอกวิธีใช้นะเพราะฉะนั้นอันที่สามผมบอกให้ประชาชน ประกาศออกคำสั่งเลยออกทีเดียวสิบคำสั่ง ก็คือปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่อง แล้วปฏิวัติ อีกยี่สิบวงการก็จะถูกปฏิวัติตามไปด้วยอย่างนี้นะ อ่ารวมแล้วสามสิบได้ประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะ เป็นประธานปฏิวัติสมัครมาเลยชายห้าหญิงห้า ก็จะได้เป็นประธานปฏิวัติ นะแล้วก็มีลูกทีม ยี่สิบคนประมาณนี้นะฮะแล้วก็ดูแลสี่กระทรวง แล้วก็มีอำนาจสามดุลอำนาจสามดุลคืออำนาจสูงสุดเลยนะ เป็นรัฐบาลเฉพาะกาล แก้ปัญหาได้อย่างทันทีรวดเร็วเป็นอำนาจมากกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีอำนาจแค่สองดุล แต่นี่ท่านสมัครมาที่นี่ได้อำนาจสามดุลเหนือกว่ารัฐบาลเลือกตั้งเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาเร็วไวแล้วดูแลแค่สี่กระทรวงโอ้ยง่ายสบายเพราะฉะนั้นเชิญครับแล้วเป็นได้ง่ายฮะ ใครมาก่อนรีบมาก่อนแล้วคุณสมบัติ ได้ก็จะได้เป็นนะแล้วก็ได้รับการยอมรับจาก ทีมงานก็ได้เป็น ไม่ยากหรอกครับนะเอาละขอเชิญครับที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่าน ผมแอดธรรมวิไต นำเสนอเส้นทางเดินใหม่นะแล้วก็เชิญชวนทุกบ้านนะฮะ ตื่นนะตื่น ตื่นที่จะทำการเมืองระดับโลกอย่าอย่าไปนั่งดู ไอ้ไอ้นั่งดูเกมการเล่นการเมืองน้ำเน่าของประเทศไทยโดยพรรคการเมืองประเทศไทยเล่น พอได้ละ เลิกนะแล้วถ้าใครเป็นถือข้างถือฝ่ายถือกลุ่มถือสีถือเจน ถือเป็นพรรคโน้นพรรคนี้เลิกเลิกหมดเลย ท่านมีสถานะที่จะต้องเลื่อนคืออย่างเดียวเลื่อนไปเป็นโสดาบันธิปไตย รีบออกจากชั้นอนุบาลธิปไตย ด่วน นะไปเป็นโสดาบันธิปไตยทั้งประเทศ และมันจะไม่มีข้างไม่มีฝ่ายไม่มีสีไม่มีกลุ่มไม่มีเจนไม่ต้องมาชูสามนิ้ว แล้วถ้าใครเคยชูสามนิ้วก็ต้องเปลี่ยนมาชูสี่นิ้วของพระเจ้าตากชูอย่างไรเดี๋ยวไปดูคลิปผมอธิบาย และท่านจะเข้าใจอย่างแจ้งแล้วท่านไม่ชูสามนิ้วเลย แล้วท่านจะบอกอุ้ยโง่อยู่ตั้งนานชูสามนิ้วชูสี่นิ้วสิเออท่านจะเป็นอย่างนั้นเลยนะไปดูไปฟังของที่ถูกหลักวิชาดีกว่าหลงทาง กับพวกพรรคทั้งหลายเนี่ยนะพวกพรรคพวกกลุ่มพวกม็อบยังหลงทางกันอยู่นะเพราะนั้นขอเชิญมาตื่นรู้ เป็นโสดาบันธิปไตยกันดีกว่านะขอเชิญมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตนเองแล้ว นะขอเชิญครับทุกท่านผมแอดธรรมะยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ